สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่นะคะทำนายดวงกันให้กับคุณคนที่เกิดราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ว่ากำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ การงานการเงินความรักหรือสิ่งใดที่คุณคิดที่คุณหวังนะคะ ขอให้พี่ไพ่สำรับนี้ช่วยบอกนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading เนอะอย่างที่เราบอกเอาไว้ทุกๆคลิปนะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะตรงทุกเรื่อง บางคนอาจจะตรงเป็นบางเรื่องนะคะ ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเรานะคะ ติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ที่เราทิ้งเอาไว้ที่หน้าคลิปนะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ มาดูกันว่า ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นนะคะ เราจะขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้ สิบ ใบนะคะ ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคนทุกท่านทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะ ที่ เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มีคอมเมนต์เป็นกำลังใจในทุกๆคลิปเราขอบคุณมากๆนะคะ มาดูกันวันนี้ราศีมังกร ลัคนามังกร สิบ ใบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไพ่ชุดนี้เขาจะเป็นแบบ เป็น เป็นกระดาษเนื้อเบาๆเนาะมันก็เลยดิ้นไปดิ้นมา แต่ว่ามันสวยอะเราชอบ เราก็แล้วเขามีพลังงานดีด้วยนะ อืม Queen of Swords Queen of Swords เนาะ เป็นลักษณะของหญิงหรือชายก็ได้ แต่ถ้าเป็นหญิงนะ คุณเป็นหญิงเก่ง หญิงแกร่ง พูดตรง ฉะฉาน ชัดเจน คิดอะไรทำอะไรก็จะทำแบบนั้น คิดแบบ คิดอย่างไรทำอย่างนั้นนะคะ ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการ มีครอบครัวมาแล้ว เป็นหญิงม่ายก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะ และในตอนนี้คุณมองไปข้างหน้านะคะ คุณตัดสินใจมาแล้ว คุณจะไม่ถอยหลังแล้วนะคะ คุณจะเขาเรียกว่า มองไปที่อนาคตข้างหน้าอย่างเดียวเลย มา The Chariot และอนาคตข้างหน้าก็คือชัยชนะและความสำเร็จ Chariot เป็นลักษณะของอัศวินที่ผ่านการสู้รบผ่านอุปสรรคมานานับประการ และตอนนี้คุณเดินทางมาถึงชัยชนะและความสำเร็จแล้วนะคะ อีกในหนึ่งมีเกณฑ์ได้รถนะเนี่ย ใครหวังคิดในเรื่องของการเดินทาง มีเกณฑ์ได้เดินทาง มีเกณฑ์ได้ยวดยานพาหนะนะคะ แต่ว่ามันจะมาช้านะคะ มันไม่ได้แบบคิดแล้วได้เลย คิดแล้ว คิดแล้วหวังแล้วซื้อเลยอย่างนั้นมันไม่ได้เนาะ มันมีในเรื่องของการติดขัดล่าช้านะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเดินทางให้คุณเผื่อเวลาเยอะๆนะคะ อย่างเช่นเนาะ อย่างเช่นจะเดินทางทางเครื่องบินเนาะ ก็เผื่อเวลานิดนึงนะคะ อาจจะ โหลดอะไรช้าหรือติดขัดหรืออีกในนึงนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ เขาเรียกว่าค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะนะคะ จะเป็นการต่อพรบเบี้ยประกันหรือ ล้างทำความสะอาดหรืออะไรที่มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับรถยวดยานพาหนะนะคะ หรือคุณเป็นเขาเรียกว่าหญิงม่ายใช่ไหม ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้พบเจอกับ คนที่เป็นสุภาพบุรุษนะ คนเนี้ยเขาเป็นคนธาตุน้ำราศีกรกฎ เขาเป็นคนที่สุภาพชอบออกกำลังกาย ถ้าอยากเจอเขาเจอเขาได้ที่สถานที่ออกกำลังกาย เขาเป็นคนชอบดูแลดูแลความ พร้อมของตัวเองนะ รูปร่างหน้าตาเขาเป๊ะนะคะ Nine of Swords ช่วงนี้นอนดึกเนาะ นอนดึกนอนน้อยนอนไม่พอ อืม ยังนอนไม่พออยู่ตลอดเลยนะคะ เออ บางคนอาจจะเอางานมาทำเหรอ บางคนอาจจะ ติดโซเชียล หรือบางคนมีเรื่องให้คิดให้กังวล เพราะมันเป็นไพ่ดาบเนาะ เอาเรื่องอะไรกลับมาคิดทำให้แบบนอนไม่หลับ แล้วก็มาวิตกมากังวลนะคะ ก็ให้ดูแลเรื่องสุขภาพในเรื่องของการนอนให้เยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณนอนน้อยนอนดึกอะ่ะ สุขภาพร่างกายคุณก็จะมีปัญหาในระยะยาวนะคะ ทั้ง อารมณ์ด้วยนะคะไพ่ Two of Swords มีปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณยังคิดยังตัดสินใจไม่ได้ เนี่ยคุณเอากลับมาคิด แต่คุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้อยู่ดี ว่าคุณจะทำยังไงกับปัญหานี้ดี เกิดทางเลือก เกิดทางแยก เหมือนชีวิตคนเจอทางแยกอะ คุณไม่รู้จะไปซ้ายหรือจะไปขวา ไม่รู้ว่าจะไปต่อ หรือจะจะจะไปดีไหม หรือไม่ไปดี อืม คุณยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ คิดเยอะอยู่นะตอนนี้ อืม King of Pentacles โอ้โห การเงินนี่มาเต็ม เนาะ การเงินมาแน่นมากอะเป็นราชาถือเหรียญมาเลย คุณที่เป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะ เงินดี เงินมั่นคง และเป็นคนที่มีการวางแผนละเอียด รอบคอบ ทั้งในเรื่องของการตัดสินใจนะ เนี่ยคิดดีๆ คุณจะกำลังจะตัดสินใจเลือกเงิน หรือในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการลงทุน คุณเป็นคนที่วางแผนอยู่เสมอ และทำอะไรที่เป็นการต่อยอดในเรื่องของการเงินอยู่เสมอ และเงินมันมากมายอ่ะ มันมากมาย มันเพิ่มพูน นี่เป็นระดับมหาเศรษฐีนะ ไม่ใช่เศรษฐีธรรมดา นี่ King of Pentacles ระดับมหาเศรษฐีนะคะ ตัดสินใจดีๆ แล้วคราวนี้คุณจะรวยมากกว่าเดิม ไพ่ Nine of Wands นะคะ ในเรื่องของการเดินทาง บางคนตัดสินใจในเรื่องของการเดินทาง บางคนไปทำงานไปเรียนต่อทางไกลเนี่ยมีเกณฑ์เดินทางนะคุณเนี่ย มีเกณฑ์เดินทางทางไกล บางคนไปไกลต่างประเทศนะคะ แต่ตอนนี้ยังคิดอยู่ ไม่รู้จะไปดีไม่ไปดี โอ้โห ไพ่ The Hierophant ไพ่พระเนาะ ไพ่พระ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดา ครูบาอาจารย์อยู่กับคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ เชื่อในเรื่องของศีลธรรม เชื่อในเรื่องของการสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรม และคุณก็ทำอยู่นะคะ สวดมนต์ช่วงนี้ไหว้พระแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆนะคะ แผ่เมตตาให้ตัวเองก่อนแล้วถึงให้เจ้ากรรมนายเวรเนาะ อืม ช่วงนี้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตา บางคนเดินทางไปเพื่อไปศึกษาไปเรียนต่อ เพราะไพ่พระเป็นลักษณะของคนที่ให้ความรู้กับคนอื่น ครูบาอาจารย์เนาะ หรือคุณกำลัง กำลังเรียนรู้อะไรอย่างตั้งใจอะเหมือนตั้งใจไปเรียนรู้สิ่งนี้อย่าง อยากอยากทำให้มันสำเร็จ อยากทำให้มันบรรลุเนี่ยยังมีเกณฑ์ ไปทำอะไรต่อ เดินทางไปเพื่อเรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ คุณเองเป็นคนที่มีเซนส์แรงเนาะ เซนส์แรงเซนส์แมนเป็นนางอ่านไพ่พยากรณ์ยังได้เลย แต่เป็นแบบสายธรรมะอ่ะ อบอุ่นใจดี เนาะ ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตานะคะ มา ไพ่ The Strength ไพ่ราศีสิงห์เนาะ คุณมีเกณฑ์เดินทางนะ ไม่เกินสิงหานี้แหละนะคะ คุณจะคิดได้แล้วอ่ะ เออ คุณจะคิดได้แล้วว่าคุณจะทำยังไงดีนะคะ พฤษภานี้ก็น่าจะรู้แล้วแหละ สิงหาเนี้ยได้เดินทาง ราศีสิงห์เนาะ เอ่อ ไพ่ The Strength เนาะ เป็นลักษณะของคนที่ แข็งแข็งหน่อย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนาะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งอ่ะ อึดสู้อดทน บึกบึน สู้ทุกสถานการณ์นะคะ อืม เขาเรียกว่าเป็นคนตรงด้วย และเป็นคนวางแผนเก่ง เป็นคนนักคิด นักวางแผน นักโปรเจกต์นะคะ เป็นคนชอบเดินทางนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่ติดที่หรอก และเป็นคนปากไวซะด้วยสิราศีเนี่ย เป็นลักษณะของ The Strength เนาะ เอ่อ ช่วงนี้พี่ไพ่แนะนำให้ อืม ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะคิดจะพูดจะเจรจา แล้วเดี๋ยวผู้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตานะ บุญกุศลที่เราได้ทำมันจะหนุนนำให้เราแบบสำเร็จเนาะ ไม่ว่าจะคิดการตัดสินใจอะไรที่คุณยังรีรีรอรออยู่ยังตัดสินใจไม่ได้เนาะ มันจะมีช่องทางหรือมันจะมีหนทางให้คุณคิดได้นะคะ ช่วงนี้อ่อนน้อมถ่อมตนเยอะๆเนาะ ก็อย่ามุทะลุดุดัน อย่ากระโชกกระชากโหกหักเนาะ อืม มา เพราะเนี่ยมันเป็นลักษณะของคนที่แข็งๆอ่ะ พูดตรงๆ แข็งๆอ่ะ เออ ก็อ่อนน้อมถ่อมตนบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะเข้ามา ไพ่ใบต่อไปเนาะ ใบที่เก้า Nine of Cups เนาะ บางคนนะ มีเกณฑ์ได้เจอเจอกับอัศวินขี่ม้าขาวเนาะ ใครที่รอในเรื่องของความรัก มีเกณฑ์มีความรักเข้ามา คนนี้อายุพอๆกับเรานะคะ พอๆกับคุณอ่ะ อืม เป็นสุภาพบุรุษนะ คุณมีเกณฑ์ได้เจอกับสุภาพบุรุษนะเนี่ย คนนี้เดินทาง เป็นคนเดินทาง เป็นคนทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับขนส่งเดินทางนะคะ เขาเป็นสุภาพบุรุษนะ เขาจะเดินทางเข้ามาแบบ ซึมเข้ามา ไม่ได้ผลีผาม แต่ว่า มาด้วยความอบอุ่น โอป้าใจดีนะคะ เป็นคนใจดีให้คำปรึกษาได้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของงานไม่ได้เป็นในเรื่องความรักเนาะ อืม งานของคุณมันจะราบรื่นขึ้น มีปัญหาอะไรจะมีคนให้คำปรึกษาอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ คนที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่า อายุมากกว่า คนที่เป็นพ่อก็ได้ ให้คำปรึกษากับคุณเนาะ คนที่เป็นผู้ชายที่มีอายุมากกว่า นะคะ หรือเป็นคนเพื่อนร่วมงานอายุพอๆกับเรานะคะ งานของคุณจะราบรื่นสำเร็จมากขึ้นนะคะ ใบสุดท้าย Queen of Cup Queen of Cup เป็นลักษณะของคนมีเซนส์ คุณเป็นคนเซนส์แรงนะ เซนส์แรง เซนส์แม่นนะคะ และเป็นคนที่มีคนมาขอคำปรึกษา คุณก็ให้คำปรึกษากับคนนั้นๆ คือให้คำปรึกษากับเพื่อนๆได้ดีตลอดเวลานะคะ บางทีคุณเก็บเอาคำปรึกษาหรือคำพูด ของคนอื่นมาคิดมาก มาทำให้นอนไม่หลับ เหมือนช่วงเนี้ย มันเป็นลักษณะของความนอยๆอ่ะ คุณนอยกับเรื่องอะไรบางอย่าง มีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณคิดมาก วิตกกังวล แล้วมันก็ยังไม่แล้ว มันยังไม่สำเร็จนะ อืม หรือคุณรออะไรบางอย่าง ถ้าคุณรอความรักนะ ความรักกำลังจะเข้ามา เป็นรักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้ คุณอธิษฐานขอพรอะไรไว้นะคุณจะสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องรถ การเดินทางไปทำงาน มีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะเว้ย นอกจากมีไพ่พระนะ คุณนับถือองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมเนี่ย ท่านมา ท่านมาอวยพรให้คุณสำเร็จทุกประการ ทั้งในเรื่องของการเงิน ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย เงินก้อนใหญ่กำลังจะได้ อาจจะได้จากทะเบียนรถ อืม ไม่เกินสิงหาคมเนี้ย คุณมีเกณฑ์เดินทางและตัดสินใจในปัญหาเนี้ย มันจะตัดสินใจได้ มันจะเรียบร้อย มันจะ สำเร็จ นะคะ ความรักเนาะ ถ้าใครมีความรักแล้วก็ ดูแลกัน มีความสุข มันเป็นลักษณะของคนที่มีความสุข เพราะคนนี้เขาเป็นคนที่อบอุ่นใจดี อยู่แล้วมีความสุขนำพากันไป ไปหาความสุขให้กับตนเองอะนะคะ อืม เรื่องความ ความคิดมาก ความกังวล มันอยู่ในใจเนอะ มันบอกให้ไม่คิดไม่ได้เนอะ บางทีคนเรามันมีปัญหาที่ยังหาทางออกไม่เจอ ก็ยังคิดมากอยู่ แต่เราว่าเดี๋ยวไม่นานอะ ไม่เกินสิงหาเนี่ย คุณจะหาทางออกกับทุกๆอย่างได้ เรา เราขอให้พี่ไพ่มั่งมีสีสุขเนอะ เป็นไพ่ออราเคิลแบบไทยนะคะ มีเรื่องใดสิ่งใดที่อยากแนะนำคะให้คุณคนที่เกิดราศี มังกร ลัคนามังกรเนาะ เมื่อกี้เราเราพูดราศีผิดหรือเปล่าไม่รู้เนาะ แต่เรากำลังอ่านให้คนที่เกิดราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ มาหล่นมาสองใบ ใบแรกนะคะ ใบแรกเป็นลักษณะของคนที่ชอบสั่งของทางออนไลน์ เเวลาสั่งของเวลาเปิดพัสดุเขาจะเขียนเอาไว้เสมอว่าให้ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปก่อนเปิดทุกครั้งให้ระมัดระวังการ ได้ของไม่ตรงปกแบบนี้หรือได้ของไม่ตรงกับ กับที่เราสั่งนะคะก็หรืออาจจะช็อปเยอะในช่วงนี้เห็นอะไรก็สั่งเห็นอะไรก็ซื้อนะคะและอีกใบหนึ่งใบที่หกสิบสี่เนาะมันเป็นลักษณะของการ กักที่ จะเดินทางไปไหนมาไหนเออเหมือนเราเดินทางขับรถไปที่ห้างแล้วเราเจอที่แล้วอย่างเงี้ยแต่ว่าพอขับไปแล้วอ้ามันมีคนยืนกักเอาไว้เหมือนเราจะไปเจอกับปัญหาและอุปสรรคอะไรเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยนะคะก็เตรียมตัวรับมือแต่ว่ามันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงหรอกนะคะมันอาจจะทำให้จุกจิกรำคาญใจ ใบที่สองเนาะใบที่สองเป็นลักษณะของการมีเพื่อนที่ดีมีกัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนสนับสนุนหรือมีคนเนี้ย เขาเรียกว่ามีคนลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่า ให้คำปรึกษาเราได้นะคะทั้งในเรื่องของงานในเรื่องของการเรียนนะคะ มีคนดูแลนะคะมีคน เหมือนมีพี่คอยสอนในเรื่องของการเรียนให้กับน้องนะคะก็มีอะไรก็ปรึกษาญาติพี่น้องเนาะสำหรับคนที่มีพี่น้องมีเพื่อนที่มีมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะปรึกษาเขาได้เนาะโอเคนะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้เนาะขอให้ทุกคนสำเร็จสมหวังทุกประการมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมแผ่เมตตาให้ตัวเองและเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆนะคะวันนี้เราลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty ค่ะ